อ่าวิธีเปลี่ยน ลวดและผ้าเทปล่อนของ DZ สองหกศูนย์นะฮะ
จะมีน็อตสองตัวนะครับ เราคลายน็อตสองตัวนี้ออก มันก็หลุดออก เสร็จแล้วเอาสายไฟออกนะครับ แล้วเราก็ยกออกมา พลิกข้างล่างจะมีน็อตสองตัว คลายออก นะฮะออกมาเป็นแท่งแบบนี้ แล้วก็ลอกผ้าเทปล่อนเก่าออก เมื่อลวดขาดแล้วมันจะติดอยู่ข้างในนะครับ เราต้องตัด ตัดลวดเดิมตรงกลาง ตัดลวดเดิมตรงกลาง แล้วก็ประแจ เบอร์สิบสี่ ขันออกขันออกสองฝั่ง คลายเขาออก เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วเราก็เคาะ ดึงออก แล้วก็ดึงออก อืม แล้วก็นำลวดใหม่มาเป็นม้วนอย่างนี้นะนำลวดใหม่มา น็อต ทองเหลืองเขาจะเป็นน็อตผ่า นะฮะจะมีรอยกรีดอยู่ เราก็สวมใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างประมาณนี้ แล้วเราก็ แทงตรงนี้มา นี่ก็จะมีร่องมีรูนะครับแล้วก็ใส่ จัดลักษณะให้เขาอยู่กึ่งกลาง แมกกาไลนะครับ แล้วเราก็ตึง ใช้ประแจเบอร์สิบสอง หมุนไปด้านหน้า หมุนไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ ประมาณสองรอบ ประมาณนี้ แล้วก็เอาน็อต มาใส่เหมือนเดิม ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งตึงแน่นนะครับ ขันไว้ก่อน ล็อกไว้เฉยๆ แล้วก็ดึงมาอีกฝั่งหนึ่ง พับลง ให้เลยแมกกาไลท์มาหน่อยหนึ่งเราค่อยตัดออก ประมาณนี้ เหมือนเดิม ทองเหลือง ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่รูเข้าไป แล้วนิ้วกดไว้ หมุนไปด้านหน้าอีกเหมือนเดิม เหมือนกัน ครั้งที่แล้ว หมุนไปด้านหน้า แล้วแหวนใส่ เราทำการล็อกฝั่งหนึ่งให้แน่นก่อน ให้แน่นก่อน แล้วเราก็ใช้ อันนี้ตึงให้แน่นอีกเหมือนกัน ดันไปด้านหน้าให้ใส ให้เส้นลวดเขาตึง แล้วใช้ประแจ ล็อกไว้ให้แน่น ประมาณนี้ เส้นลวดเขาจะตึง ตึงแล้ว แล้วก็มานั่งติดผ้าเทปล่อน นี่นะครับ ติดบน เส้นลวดได้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ใช้กรรไกร ใช้กรรไกรตัดแต่ง ต่างๆ ที่เราขีดผ้าเทปล่อนตรงมุมเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการพับนะครับ ง่ายต่อการพับเพื่อความสวยงาม นะครับ แล้วก็ติดเข้าไปเลย
เชื่อใจโกนอย่าเชื่อใจใคร ว่าไงช่าง มันเป็นยังไงเนี่ย ไม่ไม่ออกข้างออกแน่เถอะ โอ้มันเอาสายแข็งใส่ สายแข็งเป็นอะไรบ้าง
แบบนี้
สายแข็งมัน แต่ว่ามัน
แล้วก็ส่วนเกินออก
มันมาสายอ่อน
รถไฟมาเห็นเป็นสายวันนี้
ให้เจ้าเห็นนึงจะเข้าไปที่นี่เอ้า มันก็คือกันน่ะเอ้ยเดี๋ยว
แล้วนี่เป็นฝั่งที่เราใส่ ทองเหลืองนะครับเป็นสาย แล้วก็เอาเหล็กที่เราถอดออกมาประกบเหมือนเดิม ให้เอาน็อตทองเหลืองที่มันเป็นเนี่ย หันออกมาข้างนอก พลิกขึ้นนะครับ เพื่อที่จะล็อกน็อตข้างล่างสองตัวที่เราถอด เหมือนเราทำย้อนกลับทำย้อนกลับ มันสองตัว
เดี๋ยวไปดิ ผู้เลี้ยง เกิดว่าผู้แพ้คนละเมืองหนาแน่น ผู้เลี้ยงกันเลย ผู้เลี้ยผู้เลี้ย
วางไว้
ผู้เดียวเฮ้ยผู้เดียว
สายไฟที่เราถอดเราก็ใส่เหมือนเดิม ใส่เหมือนเดิมนะครับ
แพ้คนละเมืองหนาแน่น ผู้แทนถึงแทนผู้เลี้ยง
ใส่แหวน
ผู้เขาอยู่ที่ผู้เลี้ยง
แล้วก็น็อต
ถึงข้างเคียงเป็นเกษตรสมบูรณ์ กันเขาเรียกว่านักรัก
ทั้งสองฝั่ง
นักรักนักเลงเขาเรียกว่า ถึงข้างเคียงเป็นเกษตรสมบูรณ์มาเร็วเดี๋ยวแม่งมาแต่แม่ ห้อนละบ่ออกมา เอาขีดตะกัวมา ถึงข้างเคียงเป็นเกษตรสมบูรณ์ โอ้ยกูสั่งหัวแห้งมึงนี่เด้
เบสิกล็อก
กูใส่หัวแห้งปืนห้าโกสั่งมาให้ลูกน้องใส่ว่าเป็นบ่
ขันแค่พอตึงมือนะครับขันแค่พอตึงมือ แล้วถ้าเราขันแน่นไปออกแรงเยอะไปเดี๋ยวน็อตทองเหลืองจะ
กูใส่ห้าโกกูใส่หัวแห้ง
เกลียวหวาน
นี่ใส่
เราแค่ตึงมือพอ
นี่ยัง
สองฝั่ง สองฝั่ง
มึงก็เดียวไปนั่นตัว
เสร็จแล้วก็ใส่กลับที่เดิมเหมือนเดิมครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ก็น่าไม่ใช่หัวแห้ง